ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนบ้านผู้เปี่ยมไปด้วยความรักอันหนักอึ้ง ตอนที่ 1
ดะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ในละแวกนี้จะมีคนน่าสงสัยโผล่ออกมาอยู่นะคะ อ่ะ แต่ว่าสบายใจเถอะค่ะ เพราะว่าฉันจะค่อยช่วยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาไม่ห่างเองนะคะ เผลอทำแกงกะหรี่เยอะมากเกินไปนะคะ เพราะงั้นถ้าหากว่าไม่รังเกียจแล้วก็ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะได้ปรุงรสชาติตามสูตรของที่บ้านของคุณมาเป็นอย่างดีแล้ว ได้ไปถามจากคุณแม่ของคุณมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเมื่อเร็วๆนี้ได้ยินมาว่าคุณตกเป็นเหยื่อของพวกสตอกเกอร์ ฉันก็เลยมาคอยเฝ้าจับตาดูแลคุณนะคะ แต่ทว่าคนน่าสงสัยน่ะไม่มีหรอกนะคะ สบายใจได้เลย ตลอด 24 ชั่วโมงเลย